เออ
กินยังไง
กินข้าวก็เก่งเก่งดิ
หัดหลานครับ
เอา
กินสตรอเบอรี่โชว์ยาย
ลูกใหม่หรือลูกเก่า
ลูกใหม่
มาขอยาย
งงยังไม่หมดครึ่งลูกเลย
ขอยายกินมั่งเร็ว ขอยายกินมั่งนะคะเร็ว
กินทีนี้
เร็วขอยายกินมั่งดิคะเร็ว ขอหน่อยเร็ว
<laughs>
อยู่นี้ไม่เห็นเต้นเลยลูก
เออไม่ค่อยเต้นเลยนะเนี่ย
เออ เดี๋ยวนี้น้องเลย เดี๋ยวนี้น้องไม่เต้นเลยอ่ะ ยายไม่เห็นน้องเต้นเลยเดี๋ยวนี้
<laughs>
อยู่นู้นกี่ทุ่ม
ทะลึ่งทำไม
อยู่นู้นกี่ทุ่มแล้ว
ที่นั่นกี่ทุ่มแล้วอะ
อยู่นี่เหรอกี่โมงอะ ไม่ได้โทรศัพท์มา อยู่นี่กว่ามั้ง
ทุ่มครึ่งนี่ก็3 ทุ่มกว่าละ
ทุ่มกว่า โอ้
ป้า3 ทุ่มกว่ายังไม่นอนเลย
หมวยไม่นอนอีกเหรอลูก
โอ้ยมันนอนหนุน5 ทุ่ม
นั่นน่ะ5 ทุ่มแล้วก็ตื่นเที่ยงวันใช่ไหม
เออ
เออประหยัดข้าวมื้อเช้า
เออ
ใช่ปะ
กินข้าวมื้อเช้าตอนเที่ยงมื้อบ่ายตอนเย็น มื้อเย็นตอนค่ำ
แล้วพ่อไปซื้อกับข้าว พ่อไปซื้อกับข้าวเข้ามาเหรอหรือทำอะไรกิน
ทำกินแถวเนี้ยแหละ อืมเปื้อนโทรศัพท์แล้วลูก
เอาหม่ำน้ำหม่ำน้ำเร็ว